เปิดบอลนะคะเปิดบอลใช่ไหม
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับรถมาสด้ารถเก๋งรถเก๋งมาสด้าสีดำใครที่จอดขวางหอนะครับ
ก็ให้ไปย้ายรถ
ป้ายทะเบียนเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เขาจะเอารถออกนะครับช่วยไปย้ายรถหน่อยนะครับ
เอ่อ
นะครับอย่าอย่าเวียงใส่กรรมการครับใจเย็นครับใจเย็น
ห้ามสะบัดบ๊อบกรรมการเด็ดขาดนะคะไม่งั้นปรับฟาวล์นะคะ
ครับครับ ครับ
เลี้ยงไปแล้วนะคะ เลี้ยงไปแบบเนิบๆนะคะแล้วก็โยน
ครับชุด
โอ้ ยนะคะ
นะครับลูกบาส
ทุกคนก็ เรียกกันมา มาเอาเร็ว มาเอาเร็วอ๋อเดี๋ยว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 เอาชุด อ้าว อ้าว
ลูกออก
เขาเล่นบาสเหมือนกลัวลูกบาสเจ็บยังไงก็ไม่รู้
หรือว่ากลัวสีเล็บหลุดไม่รู้ให้
อัดระวังระวังลูกสน
ไหน แม่อย่างอ่ะ อัดนี่อยู่อ่ะ
อ่ะ walking อ่านะคะ
walking นะครับ ครับอันนี้ walking แต่ไม่ so good นะครับ
อ่าเบิ้ลบอลนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าเบิ้ลบอลจับแล้วจับอีกจับแล้วจับแหมอืม
เล่นบอลกัน
โอ้โอ
อ้าวไม่ได้สองแต้ม
ได้สองแต้ม
ได้สองแต้ม
ไม่นับ
เอาไม่นับ อ๋อครับจ่ายบอลต้องครบสามครั้งถึงจะชูตได้นะครับ
คือตกลงกัน
ครับ
ตกลงกันดีๆก่อนใช่ไหม
ครับ
หนึ่ง
โอ้อ่าใช่
ฉันละกลัวก็ลืมตัวนึกว่าเป็นแบบ เป็นบะเป็นเป็นฟุตบอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เผลอตบอย่าตบนะคะ
อย่าตบนะครับ
ข้อมือหักได้
ขอความกรุณานะครับอย่าตบไม่รับกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไม่รับนะคะ เนื่องจากว่าลูกมาแรงกลัวเจ็บนะคะ ไม่รับนะคะ โอ้ อ้าว อ้าว อ้าว
อ๋อยังไม่ได้ครับ
อ้าว แล้วก็ยังไม่ได้นะคะ
เรายังรอคอยคะแนนแรกของเกมนะครับ
แล้วก็ อึ๊บอ้าว
โอ้ย
ได้แล้วนะคะ
ได้โดยเบอร์หกนะครับ
เกี่ยวได้นะคะ
เดี๋ยวได้ส่งเข้ามานะครับ
ประกบ อ่า ประกบแล้วนะคะ โอ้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 
อ่า
สามแต้มไปเลย
ผมพูดไม่ออกจริงๆเลย
ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะ
ครับ มันผมเห็นบอลสามลูกแล้วเมื่อกี้
อันนี้นะคะอย่างที่อาจารย์ยอดชายได้บอกนะคะว่าคู่แรกไม่ใช่บรรทัดฐานนะคะ อ่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนมาแล้วนะครับสำหรับทีมกูก้าย
จิกลูก <laughs> เทียมกูกายอาชีแรงเลี้ยงลูกไปแล้วเลี้ยงลูกไปแล้วเลี้ยงลูกไปแล้วแล้วก็หยุดชะงักเล็กน้อยแล้วก็อากิ้ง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 ต่อแล้วก็ส่งต่อมาให้เบอร์สามนะคะ
ครับ
เบอร์สามเบอร์สามเออ
ครับครับพี่ตั้มครับพี่ตั้มตั้มไปเลยครับพี่ตั้มไม่ได้ไม่ได้
อ่ะพี่ต้อมชุดไม่ได้อ่ะไปยังไงดีเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่า
โอ้ยไม่ได้เสียบอลไปครับ
ทีแรงได้ไปเบอร์หกเบอร์หกของทีแรงนะคะ
อยู่แรงครับ
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
ไม่ได้ครับโอ้ย
ขาเขาสวยเนาะ
สวยครับ
เออ
แล้วก็วิ่ง
ผิวเขาเนียนเนียนอ่ะเอา อึ๊บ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  เย้ไม่ได้อีกเหมือนเดิม กรรมการย้ำว่าอย่าลืมนะครับส่งลูกให้ครบสามครั้งก่อนนะครับ ยังไม่มีแต้มเกิดขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้
ครับผม
สกอร์อยู่ที่ศูนย์ศูนย์
ครับเรายังรอคอยคะแนนแรกอยู่นะครับตอนนี้
คนเขียนป้ายก็หลับรอแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
กระโดดสูงมาก
นะครับ โอ้ย ตอนนี้เราเล่นบาสเล่นบาสนะครับไม่ใช่เล่นรักบี้นะครับ อย่าอย่าเข้าสกรัมกันนะครับ ขอความกรุณาอย่าเข้าสกรัมกัน
เป็นท่าล้มที่สวยงามมากนะคะ
เรา ครับเราไม่ได้เล่นรักบี้นะครับเราเล่นบาสครับตอนนี้ แหม่ เมื่อก่อนน่าจะอยู่ชมรมบาสนะพี่
มีการขอเปลี่ยนตัว
ครับเปลี่ยนตัวครับ
ขอเปลี่ยนตัว
ครับผม อ่าครับอ่ามาแล้วครับ
มาแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับ
บังมิดเลยนะคะบังมิด
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับสำหรับหมายเลขสามของทีแรง
ตีแรง
นายนายแพทย์เจษฎาใจพรหม หรือว่าพี่
ต้องอ่านแบบไม่มีคำนำหน้าแบบว่านายนางนางสาว
อ๋อครับ
เนื่องจากว่าเป็นทีมทีแรงนะคะ เอิบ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 อ่าหนึ่ง
ครับเหลืออีกห้านาทีครับตอนนี้การแข่งขัน ควอเตอร์แรก ในครึ่งแรก โอเคครับ เอาละครับ ครับต้องปลายแขน โอ้โห ตอนนี้ปิดได้ขึ้นชุด
ชุดไม่ได
โอ้ยไม่ได้ครับ
้
ตอนนี้โอ้โห ผม ผมก็ไม่เข้าใจโอ้ยยังไม่ได้ไม่ได้ครับ
อ่านะคะ
ครับตอนนี้มือไม้อ่อนกันหมดครับ เหลืออีกสี่นาทีนะครับตอนนี้ ผ่านไปแล้วหกนาทีนะครับตอนนี้
อ่านะยังทำแต้มไม่ได้สกอร์ศูนย์ศูนย์
ยังไม่มีแต้มนะครับ อ่า
เรามาดูว่าโอ้ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิมครับ เพิ่งส่งบอลกันแค่ครั้งเดียวนะครับ
คือมันเหลือ
มาอีกแล้วครับเตรียมตัวชุดใหญ่ครับตอนนี้ ตอนนี้
ฉันว่าเขาคงเขาคงจะเปลี่ยนให้มันครบทั้งสนามทั้งมีกี่คนในทีม
ครับ ผมว่าขาดผมผมว่าทีมนี้ขาดไปคนนะต้องสำคัญเลย
ใครอ่ะ
วันนี้ขอถ่ายรูปอีกครั้ง
พิเศษพิเศษทำไมพิเศษไม่ลงทีมชีแรงคะพี่
ครับ ครับส่งอีกครั้งนะครับอันนี้ชุดได้นะครับอ่านี่ชุดได้แล้วครับ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ชุดได้แล้ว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  ชุดเลยชุดเลย
ไม่ได้นะชุดไม่ได้ไปก็ไปไม่ได้เอ๊ะทำไงดีเบอร์แปดเบอร์แปด
ได้ครับ ได้ครับโอ้โหโอ้ยชุดไม่ชุดยังไม่ชุดยังยังครับยังโอ้
ไม่ชุดยังไม่ชุดไม่ชุด
ยตอนนี้ฟาวหรือเปล่าครับ อ่าฟาวครับตรงนี้
ฟาวใครฟาวใครฟาว
อ๋อ
ชีแรงชีแรง
อ๋อได้ชุดจุดลูกโทษนะครับ ได้ชุดลูกโทษสองลูกนะครับ
ชุดชุดด้วยความมึนงงชุดด้วยความมึนงง
ครับลูก ครับลูกละหนึ่งคะแนนนะครับอันนี้
อ่ะดูว่าเขาจะสัมผัสแป้นไหมนะคะสัมผัสแป้นไหม
ครับครับ ครับ ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
เรามาลุ้นกันว่ากูจะเอากูดกายนะคะจะชุดสัมผัสแป้นไหม
ครับลูกแรกๆนะครับ
วิว
ว้าว อีกลูกหนึ่งนะครับตอนนี้ได้ชุดอีกลูกหนึ่ง เหลืออีกลูกหนึ่ง
คือเป็นคู่ที่เราจะต้องบอกกติกาไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ เอาละครับ
จนจบการแข่งขันนะคะ
คะแนนแรกของการแข่งขันนัดนี้
นะคะสกอร์อยู่ที่หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หลังจากผ่านไปแล้วแปดนาที
โอ้
ครับเหลืออีกสองนาทีนะครับ ครับสองครั้งแล้วครับส่งอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะชุด
สามชุดได้ครับตรงนี้ ได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับโอ้ยลูกออกไปแล้วครับ
ฉันละชอบท่าชูดจริงๆเลย
อ่าเขียวได้ส่งนะครับ
สวยงามมาก
ครับ
พริ้วขึ้นมาเหมือนเหมือนดูอะไรนะ
ครับ
ระบำใต้น้ำยังไงอย่างนั้น
ประมาณนั้นครับ ครับเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ เวลาจะหมดแล้วนะครับ
แต่สังเกตได้ว่านะคะทีมชีแรงนะคะ
ครับการแข่งขันในครึ่งแรก
จะสะอดสะองหุ่นดีกันทั้งนั้นเลย
โอ้
โอ้โหโดนสูงมาก
ยได้ครับครับเอ้ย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 ได้นะครับ ไม่ได้ครับ โอ้ยส่ง
ไม่ได้อีกแล้ว
ส่งส่งกันแค่สองครั้งนะครับ ต้องส่งกันสามครั้งนะครับถึงจะชูดได้นะครับ
สามครั้งนะสามครั้งนะคะ
อย่าลืมนะครับ ครับเดี๋ยว
จนจะจบการแข่งขันแล้วก็ยังทำไม่ถูกกติกานะคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวโฆษกสนามจะบอกเป็นระยะระยะนะครับ ว่าชูดได้หรือยังครับ
อันหนึ่งแล้ว
ครับสองครับ
สองแล้วอีกครั้งที่สามแล้วชุดได้ชุดได้ชุดได้เอ้า
สามชูดได้เลยครับชูดได้เลยเอาเอาสองคะแนนครับลงไป นี่เรอัพขึ้นไปสวยงาม
อ่าสีเขียว
ก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
เอาหมดเวลา
เวลามีครึ่งแรกแล้ว มีครึ่งเดียวนี่มีครึ่งเดียวครับ
มีครึ่งเดียว
โอ้คู่
จะบอกว่าสกอร์เยอะมากนะคะสองต่อหนึ่ง
ครับสอง สองต่อหนึ่งคะแนนครับ ทีมชีแรงชนะทีมกูกายไป
นะทีมทีแรงนะคะ ชนะทีมกู๊ดกายไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะคะเป็นสกอร์ที่มากมายมหาศาลนะคะจอร์แดนก็ไม่สามารถทำได้นะน้อยขนาดนี้โอ้ไม่ใช่
สอง หนึ่ง ครับ ครับ